วันนี้จะพาไปเที่ยวน้ำตกแก่งหรุ
น้ำตกที่อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะ ทางขึ้นเขาเลย อันนี้ก็งึมงำงึมงำตลอดทางบ่นแหละว่ารถสวนไปกันมา
อืมทางค่อนข้างแบบเลี้ยวเยอะนิดนึง
อืม
อันนี้ก็มาถึงแล้ว
หนึ่งแล้วบรรยากาศดีมา first impression ดูสวยเลย คนก็ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็นี่เมนูอาหารเมนูเอ่อครัววาสนา
อ่า อันนี้ก็คืออาหารอร่อยนะ แต่ก็จะรอคิวนานนิดนึง
นิดนิดเหรอ
นิดนึง
เออนิดก็นิด <laughs> นะนี่ คนก็จะมากันเต็มเลย นี่
อันนี้ก็คือว่าเขามีแคร่ให้นั่งนะ แต่ว่าต้องซื้อของเขาขั้นต่ำก็คือ สี่ร้อย บาท
ใช่ สี่ร้อย บาทขั้นต่ำครับผม อันนี้อยู่แถวน้ำตน้ำตกเนี่ย อันนี้อร่อย
ใช
อื่ม โตเกียว
อันนี้พอตกตอนเย็นประมาณห้าโมง พี่เขาก็จะมากางเต็นท์ให้
อืม ทีนี้เต็นท์มันเต็นท์สำเร็จรูปมากเลยนะ พอพี่เขากางเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาเป็นเต็นท์เลย แทบจะไม่เห็นโครงเลย
ใช่ ปกติของคนอื่นเขาก็จะต้องกางเอาเอาทางเข้าไว้อีกทางนึง แต่เราอยากตื่นมาเห็นวิวเลย ก็เลย อ่ะ เอาอย่างนี้เลย
<laughs> เออ
ถามว่าเห็นไหม
ก็ไม่เห็นน่ะ
เออ ตื่นมามืดตื้อเลย
อืม นี่ ที่นอนที่จัดเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อย และก็มีเก้าอี้พร้อมพัดลมมามาจากบ้านเอง
ใช่ เขาก็จะคิดค่าเสียบอุปกรณ์ ห้าสิบ บาทต่อชิ้น
อืม
อันนี้คือไฮไลท์ที่อยากมานั่งกินหมูกระทะข้างๆน้ำตก
<laughs> เกือบ
ถามว่าเห็นน้ำตกไหม
เออ ไม่เห็นนะมืดตึ๊บเลย
อืม เกือบไม่ได้กินใช่ไหม
ใช่ เกือบไม่ได้กิน ร้านประจำที่อยู่ของตรงนี้มันปิด แล้วไม่มีวัสดุไม่มีของ
ใช
อื่ม
อันนี้ก็คือเผื่อใครอยากจะไปจองที่พักก็เข้าไปที่ Facebook อันนี้ได้เลย
น้ำตกแก่งหลุมวกเหล็กสระบุรีครับผมเออก็มีจะมีอ่าภาพบรรยากาศของน้ำตก แล้วก็มีกฎกติกาต่างๆของสถานที่นี้นะครับผม ครับผมก็จะมีทั้งค่าใช้จ่ายเอยอะไรเอยมีมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน ลองสอบถามเขาเพิ่มเติมได้ว่าอะไรยังไงกันนะ